สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องทั้งช่องสาวลาว ชาแนล มื้อนี้เซาเข่งก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเซาเข่งก็ บ่ได้ลงคลิปวานนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพราะว่าเซาเข่งไปเฮือนแจกเนาะพี่น้องแจกข้าวคนที่เสียไปแหละเนาะเซาเข่งก็ไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงหรอกเนาะพี่น้องเพราะว่าในสถานการณ์โควิดแน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้เซาเข่งก็เลยมานาแล้วก็เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องก็เกี่ยวกับ น้องชายของเซาเข่งแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องประมาณสองโมงเนาะพี่น้องเซาเข่งก็สิลงไปเกี่ยวข้าวกับน้องชายเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวอันลงซอยๆเพราะว่าเพื่อมาแต่บ้านเนาะพี่น้องก็จนแปดเก้าโมงเนาะก็ได้บ่ได้หลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งโต๊ะเราเกี่ยวมื้อเช้านี้เลยเนาะพี่น้องเซาเข่งก็มานั่งในนี่แหละพี่น้องเวลาเมื่อยๆก็เนาะ เช้านี้ลงซอยพี่น้องก็ได้บ่ได้หลายเนาะ อืมข้าวก็ งามอยู่พี่น้องแต่มันแบบยังบางๆเนาะ อันนี้เกี่ยวเช้านี่เนาะพี่น้อง เกี่ยวเช้านี่กับไร่นะเนาะพี่น้องไร่ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดดอกไร่นะเนาะแต่ก็มาเกี่ยวไร่นี่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ตอนแรกก็สิสิแล้วบ่พี่น้องครึ่งหนึ่งอันนี้เนาะ ยันบ่แล้วหลายกว่า เดี๋ยวเราก็มาเกี่ยวกันเลยเนาะ เราก็สิมาเกี่ยวกันเลยเนาะพี่น้องใส่ เสื้อแขนยาวสองโตพอได้ ส่งก็สองโตมันก็สิ คือใหญ่เลยเนาะพี่น้อง ลงตอนแรงบ่ได้ปิดหน้านะพี่น้องเพราะว่าหัวลมก็ออก อากาศมันก็บ่ได้อ้าวแหละพี่น้อง มีลมพัด อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้องที่ว่าถ่ายแต่คลิปเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงเกี่ยวข้าวพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปหยังมีแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่ได้เจออะไรคิดถึงกันบ้างไหม เธอเป็นห่วงใยไม่สบาย
มีลมอยู่พี่น้อง
เออจะเป็นไง ปลาคิวนะพี่น้องนี่มันจะเป็นบรรยากาศจะ เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศเกี่ยวข้าว จะเบื่อแล้วเนาะพี่น้อง เรื่องก็เป็นงานเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง เบื่อแล้ว อยากเกี่ยวข้าวสุดเลยสุด
นี่พี่น้อง ข้าวของเรา
บ้า
งามอยู่ได้พี่น้อง
แล้วก็พอจะ ติดเรื่องต่อไปเด้อ สบายดีสวัสดี บัวแล้วนักเกิด
เกี่ยวข้าวก็อยู่คนละแจพี่น้อง
ลมหักจะเลิกกันก็ อะไรสบาย เรื่องบางเรื่องนะทุกคนในตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจะลงไปด้วยที่ที่จ้า ในที่ เรื่องเรื่องบางเรื่องนะทุกคนในตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยลงไปด้วย ที่เรื่อง ที่ ที่แม่ท่าน บอกหัวของอายนี่นะจะพาไป ห้างหน้าตาก็พออย่างไรเลย วันที่สิบสามเดือนสองเนี่ยเราสองคนได้เจอกันวันที่สิบสี่เดือนห้า ที่สิบหกเดือนหกที่สิบเจ็ดเดือนแปดวันที่สิบเก้าเดือนเก้า ลงหักแต่แล้วถึงเจอ ไม่เลย
ตอนนี้เนาะพี่น้องเราก็ได้เกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮ้ยเมื่อยพี่น้อง เราก็สิขึ้นไปเกี่ยวอยู่ทางโน้นบ่อนอีแม่เพิ่นเกี่ยวอยู่โน้นท่าเนาะพี่น้องพู้น พ่อก็เอาน้องเนาะพี่น้องเจ้าเข่งก็สิไปจูงเอา งัวขึ้นพุ่นแหละเนาะพี่น้อง แล้วแล้วซองไห้อยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาว ชาแนล เด้อพี่น้องสบายดี